เอ่อคุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเวลาฟังบางคนพูดแล้วแบบ เราถึงคล้อยตามง่ายจังเลย รู้สึกเชื่อถือทั้งที่บางทีอาจจะพูดเรื่องธรรมดาธรรมดานะ
อืม น่าสนใจนะคะ
วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องพลังที่ซ่อนอยู่ในเสียงของเรานี่เอง โดยหยิบเอาแก่นความรู้จากคลาส The Art of Influencer ของคุณเต้ยศุภชาติ ศุภเมธีมาคุยกันครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะปกติเรามักจะทุ่มเทกับการคิดเนื้อหาเนอะว่าจะพูดอะไรดี แต่ว่าคลาสนี้เขาชี้ให้เห็นเลยว่า วิธีการนำเสนอนะคะ โดยเฉพาะเรื่องพลังของเสียง อาจจะส่งผลต่อการรับรู้ของผู้ฟังมากกว่าที่เราคิดอีกนะคะ
เหรอครับ มากกว่าเนื้อหาอีกเหรอ
ใช่ค่ะ มีข้อมูลหนึ่งจาก Harvard ที่เอ่อค่อนข้างน่าตกใจเลย เขาบอกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของการสื่อสารที่ผู้รับสารตีความเนี่ย มาจากน้ำเสียงหรือโทนกับภาษากาย
โห อ้าว สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ หมายความว่าตัวเนื้อหาจริง ๆ เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่มันแปลว่าบางทีเราอาจจะใช้เวลาเตรียมสไลด์มากกว่าเตรียมเสียง ซึ่งอาจจะผิดจุดไปเลยก็ได้เนอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า องค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เสียงมันทรงพลัง ที่คลาสนี้เขาเน้นย้ำเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจาก pitch หรือระดับเสียงสูงต่ำก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ pitch นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเสียงสูงเสียงต่ำธรรมดานะคะ แต่มันคือการสร้างมิติให้การพูดทำให้ฟังดูไม่เรียบเรียบๆไม่แบนไปหมดนะคะ
อ๋อ สร้างมิติ
ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราเล่าเรื่องตื่นเต้น เสียงเราก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
หรือเวลาต้องการเน้นย้ำประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ย การปรับโทนเสียงให้ต่ำลงนิดนึง แล้วก็หนักแน่นขึ้นตอนท้ายประโยค คลาสนี้เขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อ๋อ การปรับสูงต่ำ การเน้นเสียงนี่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องโทนหรือน้ำเสียงล่ะครับ ที่บอกว่าเป็นส่วนสำคัญใน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นั้นด้วย อันนี้มันส่งผลยังไงบ้างครับ
โทนนี่เอ่อสำคัญมากค่ะ มันเป็นตัวสะท้อนอารมณ์ แล้วก็ความจริงใจเลย ในคลาสจะให้ความสำคัญกับการเลือกใช้โทนให้มันสอดคล้องกับสารที่เราอยากจะสื่อ แล้วก็ต้องเหมาะกับสถานการณ์ด้วยนะคะ
ครับ
อย่างน้ำเสียงที่ดูอบอุ่น จริงใจ หรืออาจจะกระตือรือร้นหน่อยๆ มันสามารถสร้างความไว้วางใจ แล้วก็เปิดใจคนฟังได้ทันทีเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าน้ำเสียงมันไม่สอดคล้องกัน หรือฟังดูไม่จริงใจเนี่ย คนก็อาจจะไม่เชื่อถือได้ แม้ว่าเนื้อหาที่เราเตรียมมาจะดีมากๆก็ตาม
เข้าใจเลยครับ เหมือนเวลาเราฟังใครพูดแล้วรู้สึกได้ว่าเขาอินกับเรื่องที่พูดจริง ๆ มันจะน่าฟังกว่าเยอะเลยเนอะ
ใช่เลยค่ะ
นอกจากนี้เหมือนยังมีเรื่องพื้นฐานอย่าง volume ความดังเบา กับ pace จังหวะการพูดด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ volume ก็ไม่ใช่แค่ว่าต้องพูดดัง ๆ ให้ได้ยินนะคะ แต่มันคือการใช้ความดังเบาแบบมี dynamic นะคะ เพื่อดึงความสนใจ
อ๋อ ดังเบาสลับกันไป
ใช่ค่ะ เช่น อาจจะลดเสียงลงนิดหน่อยเวลาอยากสร้างความรู้สึกเป็นกันเอง หรืออยากให้ดูเป็นความลับนิดๆ หรืออาจจะเพิ่มความดังเพื่อเน้นจุดที่สำคัญจริงๆ
ครับ
ส่วนเพสหรือจังหวะการพูด อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ พูดเร็วไปคนฟังก็อาจจะตามไม่ทันเนอะ
ใช่ครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ถ้าช้าไปมันก็น่าเบื่ออีก
อืมอืม
เขามีแนะนำเทคนิคการหยุดนะคะ
หยุด
ค่ะ หยุดสั้นๆ แบบเว้นจังหวะนิดนึงก่อนจะพูดข้อมูลสำคัญ หรืออาจจะหลังตั้งคำถาม มันช่วยสร้างความคาดหวัง แล้วก็เปิดช่องให้ผู้ฟังได้คิดตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ การเว้นจังหวะนี้เองที่สร้างพลังได้
ใช่ค่ะ
และเรื่องความชัดเจนในการออกเสียงล่ะครับ หรือที่เรียกว่า articulation อันนี้จำเป็นแค่ไหนครับ
จำเป็นมากค่ะ การออกเสียงชัดถ้อยชัดคำ ไม่รวบคำหรือกลืนเสียงเนี่ย นอกจากจะช่วยให้สื่อสารได้ตรงประเด็น ลดความสับสนแล้วนะคะ มันยังสะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดของเราด้วยค่ะ
อืม จริงด้วยครับ คลาสนี้ก็พูดถึงเหมือนกันนะ พวกรอยยิ้ม สายตา ท่าทางต่าง
ถูกต้องเลยค่ะ เสียงกับภาษากายมันทำงานคู่กันไปเลย เป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันใน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ว่านั่นแหละค่ะ
อ๋อ รวมอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะ ท่าทางที่มั่นใจ เปิดเผย หรือรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติเนี่ย มันช่วยเสริมพลังให้กับน้ำเสียง แล้วก็คำพูดของเราได้ดีมากทำให้สารที่เราส่งออกไปมันดูหนักแน่น แล้วก็น่าเชื่อถือมากขึ้น เหมือนเป็นการยืนยันนะคะ ว่าสิ่งที่เราพูด กับสิ่งที่เราแสดงออกมันไปในทางเดียวกัน สอดคล้องกัน
ฟังดูแล้วเสียงนี่มันลึกซึ้งกว่าแค่การเปล่งเสียงออกมาจริง ๆ นะครับเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลย ทั้งในการสร้างตัวตน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และก็ที่สำคัญคือสร้างอิทธิพล ความน่าเชื่อถือได้เลย
จริงอย่างนั้นเลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการทำความเข้าใจเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองก่อน แล้วก็เรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไรก็ตามเทคนิคเหล่านี้จริง ๆ ปรับใช้ได้หมดเลยนะคะ เพื่อให้ความคิดสารที่เราต้องการจะสื่อเนี่ย มันไปถึงผู้ฟังได้อย่างตรงจุดแล้วก็ทรงพลังที่สุดค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทำให้มองเรื่องการสื่อสารในมุมใหม่ไปเลย ทีนี้มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากชวนคิดต่อยอดจากเนื้อหานี้นะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อการปรับเสียงของเราเนี่ย มันส่งผลต่อการรับรู้ของคนอื่นที่มีต่อเราได้ขนาดนี้ แล้วการที่เราตั้งใจฝึกฝน หรือว่าสร้างสรรค์เสียงในแบบที่เราพอใจขึ้นมา มันจะส่งผลย้อนกลับมา เปลี่ยนวิธีที่เรารับรู้ตัวเอง หรือความเชื่อมั่นในความสามารถของเราเองได้ด้วยไหมครับ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
นะครับ อันนี้น่าเก็บไปลองคิดต่อดูกันเหมือนกันนะครับ